สักครู่นี้พ่อ นั่งฟังบทอ่านเราพ่อก็คิดขึ้นมาในใจว่า เวลาที่เรียนจิตวิทยา พฤติกรรมนิสัยมนุษย์ ดูเหมือนว่าถ้าพ่อจำไม่ผิด พฤติกรรมของเรามนุษย์นั้น 70% ได้มาจากสภาพแวดล้อม ได้มาจากการอบรมเลี้ยงดู ทำให้เรามีพฤติกรรมแบบนั้นแบบนั้นนะครับจากครอบครัวอีก 30% หรือประมาณ 20% พ่อจำไม่ได้นะครับนั่นมาจากพฤติกรรม ที่เป็นพันธุกรรมของแต่ละครอบครัวนะครับแต่ส่วนใหญ่ จะมาจากการอบรมการเลี้ยงดูซึ่งทำให้มีอิทธิพลกับชีวิตส่วนลูกคนไหนที่มีพฤติกรรมที่แตกต่างออกไป ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่เขาเติบโตขึ้น เขามีการไปศึกษาเล่าเรียนมีประสบการณ์อื่นๆแทรกเข้ามาในชีวิตบางครั้งพี่น้องก็อาจจะแตกต่างกันบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ 70-80% ก็มาจากการอบรมเลี้ยงดูสภาพแวดล้อมของครอบครัวนั้นๆสิ่งที่พ่อเกริ่นนำแบบนี้ก็ทำให้พ่อคิดถึงทำไมพวกฟาริสี ทำไมพวกธรรมจารย์ มีนิสัยมีความประพฤติและเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในตนเองนะครับพ่ออยากจะเริ่มที่ว่า พวกฟาริสีหรือว่าธรรมจารย์นะครับที่เป็นตัวแทนของพี่ชายคนโต ในสมัยปี 1030 นะครับ 1030 ก่อนพระเยซูเจ้าเกิด ซาอูลเป็นกษัตริย์องค์แรกของชาวยิวหรือว่าของชาวอิสราเอล ต่อมาอีก 40 ปี ดาวิดได้รับการเจิมเป็นกษัตริย์ และหลังจากดาวิดแล้วก็มีกษัตริย์โซโลมอนและก็มีกษัตริย์อื่นๆอีกมากมายจนกระทั่งในสมัยถูกเนรเทศไปที่กรุงบาบิโลน 587 ปีก่อนพระเยซูเจ้าจะเกิด ทีนี้ก็เลยดูว่าอยากให้พี่น้องพิจารณาดูว่าการระบบกษัตริย์ซึ่งพระเจ้าบอกกับพวกเขาว่า ระบบกษัตริย์เนี่ยยังไม่พร้อมสำหรับประชากรของพระเจ้ากษัตริย์ก็คือองค์พระเยซูเจ้าเองแต่ในเมื่อพวกชาวยิวเรียกร้องพระเจ้าจึงประทานกษัตริย์ให้ แล้วพี่น้องก็เห็นสภาพของกษัตริย์ซาอูลว่ายิ่งแก่ก็ยิ่งชั่วแล้วก็มีอะไรที่เลอะเลือนมากมายกษัตริย์ดาวิดถึงแม้รักพระเป็นเจ้าแต่ว่ากษัตริย์ดาวิดก็มีทั้งดีและไม่ดีและอื่นๆอย่างไรก็แล้วแต่กษัตริย์ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้บางคนลุแก่อำนาจ บางคนละทิ้งพระเจ้าไปนับถือพระเทียม บางคนหลงมเหสีจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นและพระเจ้าก็ตีสอน นะครับบางคนก็ขาดคุณธรรมนะครับแล้วก็ใช้อำนาจและอื่นๆเพราะฉะนั้นระบบกษัตริย์จึงเสื่อมนะครับระบบกษัตริย์จึงเสื่อม และก็ปุโรหิตคณะสงฆ์ปุโรหิตจึงมาทำหน้าที่เป็นผู้นำนะครับแทนระบบกษัตริย์ อย่างไรก็แล้วแต่ ใน200ปี ก่อนสมัยพระเยซูเจ้าเกิดในเมื่อ ระบบกษัตริย์ล้มเหลว นะครับระบบปุโรหิตระบบคณะสงฆ์จึงเกิดขึ้น และคณะสงฆ์ที่เกิดขึ้นนั้นพ่อเชื่อว่าเมื่อเขาเห็นว่าระบบกษัตริย์ล้มเหลว และพวกตนเองก็ทำหน้าที่เป็นผู้ที่มีอำนาจเพราะฉะนั้นเขาจึงกำหนดกฎเกณฑ์เขียนระบบ ขึ้นมาใหม่เขียนกฎเกณฑ์ขึ้นมาใหม่เขียนหลายสิ่งหลายอย่างขึ้นมาใหม่เพื่อให้ประชาชนอยู่ในกรอบนะครับเพื่อให้ประชาชนอยู่ในกรอบไม่ออกนอกลู่นอกทางแล้วก็ให้เป็นข้อกำหนดให้เป็นกฎเกณฑ์ที่ทุกคนต้องทำตาม แต่สิ่งที่พวกเขาพลาดก็คือว่า เขาไม่ได้คิดถึงการให้อภัย ไม่ได้คิดถึงความรักไม่ได้คิดถึงความเมตตา ไม่ได้คิดถึงว่า นอกจากกฎเกณฑ์แล้วอาจจะต้องมีข้อยกเว้นหรือว่าอาจจะต้องมีมากกว่าอื่นใดก็คือว่าเราต้องยึดพระเจ้าเป็นหลักเพราะพระเจ้าพระยาเวห์เป็นองค์แห่งความรักและความเมตตา และนี่คือลูกนิสัยของลูกชายคนโต เพราะฉะนั้นพวกฟาริสีธรรมจารย์ก็ถ่ายทอดนะครับคุณสมบัติแบบนี้นะครับมาในตัวเองเขาถอดแบบมาจากพวกปุโรหิตเพราะฉะนั้นคนที่ทำผิด ต้องได้รับโทษ คนที่ทำผิดไม่ควรให้อภัย คนที่ทำผิดต้องไม่มีที่ยืนในสังคมคนที่ทำผิดอย่าไปให้โอกาสกลับใจเขาต้องได้รับโทษอย่างสาสมเพราะว่าเขาทำผิดกฎ ดังนั้นเมื่อพวกฟาริสีพวกธรรมจารย์เห็นคนบาปเห็นหญิงโสเภณี เห็นคนเก็บภาษี แล้วก็เห็นพวก เห็นคนบาปเห็นคนเก็บภาษี นะครับเห็น หญิงโสเภณีนะครับมาฟังพระเยซูเจ้า เขาจึงพูดว่าคนคนนี้ต้อนรับคนบาป นะครับพี่น้องสังเกตดูเพราะว่ามันมีที่มาที่ไปนะครับมีที่มาที่ไปคนผิดต้องได้รับโทษคนผิดไม่สมควรที่จะรับฟังพระวาจาของพระเจ้าคนบาปคนทิ้งวัดไม่สมควรที่จะได้ชื่อว่าคนคนนี้อยากกลับใจมาเข้าวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับชีวิตควรที่จะเป็นไปอย่างที่ตัวเองเลือกนี่คือความรู้สึกของคนที่เป็นฟาริสีแต่ว่าเมื่อพระเยซูเจ้าเปิดโอกาสให้ทั้งฟาริสีและก็ทั้งคนบาปนะครับหรือว่าทั้งคนบาปคนฟาริสีเนี่ยมาฟังพระวาจาของพระเจ้าพวกฟาริสีธรรมจารย์จึงรับไม่ได้ และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมลูกชายคนโต จึงรับลูกชายคนเล็กไม่ได้และก็อ้างความดีของตนเองมากมาย ฟาริสีจึงมีท่าทีนะครับที่บอกว่าลูกของพ่อทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ในขณะที่พ่อบอกว่าน้องของเจ้าใช่ไหมครับที่พ่อเคยบอกว่าเพราะฉะนั้นคนที่ทำไม่ดีเราปฏิเสธว่าไม่ใช่พี่น้องของเราไม่ใช่พรรคพวกของเราเป็นลูกของพ่อที่มันชั่ว นะครับดีไม่บอกว่ามันได้เลือดชั่วจากพ่อมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าลูกของพ่อคนนี้มันทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับในขณะที่ พระเยซูเจ้านะครับในขณะที่พ่อในขณะที่พระเจ้าบอกว่าน้องของพ่อได้กลับใจแล้วเราควรที่จะชื่นชมยินดี นะครับเมื่อ ในครอบครัวของเรา มีคนทิ้งวัด5 ปี 10 ปีไม่ไปวัดเลยนะครับแล้วก็ไม่ทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเมื่อเขากลับใจมาแก้บาปรับศีลนะครับมาแก้บาปรับศีล หลานพ่อเขาก็แซวกันนะครับวันหนึ่งเขาไปเจอกันที่วัดแล้วเขาตกใจว่าอ้าวเจ๊มาวัดด้วยเหรอเขาบอกแหมเองก็ไม่รู้อะไรคนเรามันก็มีการเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราก็มีการเปลี่ยนแปลงคนเราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะว่าบางครั้งพอ เราไม่มีพระเจ้า วิญญาณของเราว่างเปล่าเราคิดว่าไอ้เงินทองที่เรามีเนี่ย มันทำให้เรามีอำนาจมีบารมีมีชื่อเสียงมีอื่นเมื่อเงินทองเราจบคนเขาก็ไม่ให้เกียรติเราเขาไม่ให้ชื่อเสียงเราเราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มันติดขัดไปหมด เราก็เลยมาคิดได้ว่าที่จริงแล้วเราเป็นลูกของพระเจ้า ที่จริงแล้วเราเป็นคริสตชน ที่จริงแล้วเรามีพระพรมากมายที่เราจะทำอย่างอื่นได้แต่เมื่อเราทิ้งพระเจ้าเราหลงทางมาชีวิตของเราก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเขาจึงตำหนิพระเจ้า แล้วก็พูดถึง น้องนะครับพูดถึงน้องแล้วก็แสดงให้เห็นว่าเขานั้นได้มองโลกในแง่ลบ เขาตำหนิความใจดีของพ่อ ตำหนิความผิดของน้องชายตัวเอง และก็ตำหนิที่พระเจ้า ให้อภัย มนุษย์หรือตำหนิว่าพระเจ้าให้อภัยน้องของตน เขาคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นความคิดความรู้สึกในแง่ลบ บางครั้งเราเรียกว่า negative emotion นะครับ negative emotion หรือว่า negative feeling นะครับความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับความรู้สึกในแง่ลบ ถามว่ามนุษย์ทุกคนเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราผิดเรามีความรู้สึกในแง่ลบเราจะแก้ไขอย่างไร เราจะให้มันอยู่กับเรานานๆหรือว่าให้มันมีอิทธิพลควบคุมชีวิตเราหรือเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกในแง่ลบให้เป็นความรู้สึกในแง่ดีนี่น้องสังเกตดูนะครับว่า พวกฟาริสีความรู้สึกในแง่ลบของพวกเขาหรือว่า negative emotion negative feeling เนี่ยคืออะไร มองเฉพาะข้อผิดพลาดของคนอื่น ไม่มองข้อผิดพลาดของตัวเอง ประการที่สอง มองว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรม ทำไมให้สิ่งดีกับคนนี้ทำไมให้โอกาสกับคนคนนี้ พ่อรักน้องมากกว่าทำไมพ่อรักคนอื่นมากกว่าฉัน ฉันรู้สึกว่าฉันมาวัดมากกว่าเขาด้วยฉันรู้สึกว่าฉันสวดภาวนามากกว่าเขาด้วย แต่ทำไมพระเจ้าให้ฉันมีชีวิตธรรมดาธรรมดาแต่ให้คนคนนั้นครอบครัวนั้นร่ำรวยเอาร่ำรวยเอาหรือว่าให้เขาโชคดีมากกว่าฉัน ฉันทำดีมาตลอดชีวิตพ่อไม่เคยเห็นความดี พระเจ้าไม่ให้อะไรพิเศษที่เป็นรางวัลพิเศษแก่ฉันนะครับเขารู้สึก ว่าสิ่งเหล่านี้พระเจ้าลำเอียงแล้วเขาก็เก็บความรู้สึกในแง่ลบไว้เพราะฉะนั้นเวลาที่เห็นพระเจ้าให้อภัย เห็นพ่อให้อภัยและเฉลิมฉลองการกลับใจของคนคนหนึ่งเพราะนั้นสิ่งที่อยู่ในใจในความรู้สึกในแง่ลบเนี่ยมันก็พรั่งพรูออกมานะครับพรั่งพรูออกมา ลูกคนเล็กพ่อคิดอย่างนี้นะครับว่าลูกคนเล็กหรือว่าคนบาปเนี่ยมีความรู้สึกในแง่ลบแต่ว่าเขาเรียนรู้และเขากลับมาหาพ่อ แต่ว่าลูกคนโตเนี่ยก็มีความรู้สึกในแง่ลบเยอะแต่เขาเก็บเอาไว้ในใจเขาสะสมไว้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นลูกคนโตก็อาจจะมีความรู้สึกเพี้ยนๆนิดหน่อยนะครับเพราะนั้นพ่อจึงบอกว่า ความรู้สึกในแง่ลบไอ้พวก negative emotion หรือว่า negative feeling เนี่ยเกิดขึ้นได้กับเราทุกคนแต่เราจะเก็บไว้ หรือว่าเราจะทำให้ มันดีขึ้นในชีวิตของเราเราจะขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เราจะขอโทษพี่น้องนะครับเราก็ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเป็นความรู้สึกที่เป็น positive นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ ในชีวิตของคนเราพี่น้องก็เห็นว่านิสัยของลูกคนเล็กหรือว่าแม้แต่ตัวพ่อเองแม้แต่ตัวพี่น้องเนี่ยก็มีนะครับก็เหมือนกับอาดัมและเอวานะครับให้ขึ้นกับพระเจ้าให้ขึ้นกับกฎเกณฑ์ของพระเจ้าแต่อาดัมและเอวาไม่ต้องการอาดัมและเอวานั้นอยากรู้ดีรู้ชั่วด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องการขึ้นกับพระเจ้าและเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางตัดสินสิ่งที่ผิดตัดสินสิ่งที่ถูกด้วยตัวเองโดยที่เอาความพึงพอใจเป็นหลักมนุษย์หลายคนเป็นแบบนี้นะครับยิ่งวัยรุ่นในปัจจุบัน นะครับถ้าสมมติว่าเขามีความพึงพอใจ นั่นคือความถูกต้อง นะครับมีความพึงพอใจ นั่นคือความถูกต้องและนี่คือการรู้ดีรู้ชั่วที่ไม่ขึ้นกับพระเจ้า ลูกคนเล็กยังไปขอทรัพย์สมบัติของพ่อตัวเอง ซึ่งพี่น้องก็ได้ยินมาทุกๆ3 ปีนะครับที่บอกว่าทรัพย์สมบัติเนี่ย1 ใน 3เมื่อพ่อเสียชีวิตแล้วลูกคนเล็กจะได้รับ แต่ว่าลูกคนเล็กไปขอพ่อก่อนที่พ่อจะเสียชีวิตในความหมายของพระคัมภีร์ก็คือแช่งให้พ่อตาย และเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับหลังจากนั้น แต่เขาใจร้อนไปขอทรัพย์สมบัติกับพ่อก่อนเพราะฉะนั้นหลายคนจึง มีความรู้สึกเหมือนกับลูกคนเล็กผมมีสิทธิ์ที่จะได้รับ มันเป็นสิทธิของผมที่ผมจะได้รับสิ่งนั้นที่จะได้รับสิ่งนี้และอื่นๆความผิดพลาดจึงเกิดขึ้นเพราะอะไรเราไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอ เราไม่มีความเชื่อเพียงพอ เราควบคุมตัวเองไม่ได้เพียงพอและสิ่งต่างๆที่ทำให้ลูกคนเล็กนั้นล้มเหลวจากการ เขาเรียกว่าอะไร ใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทองที่เกินตัวเกินประมาณแล้วและการที่อยู่ในสังคมที่ไม่มีพระเจ้าทำให้ลูกคนเล็กนั้นตกต่ำอย่างรวดเร็วและตรงนี้เองที่ทำให้เราเห็นว่าหลายครั้งเมื่อเรามีเงินทองเรามีทรัพย์สินเราก็มีที่ยืนในสังคมเราได้รับเกียรติแต่เมื่อทรัพย์สินเงินทองเราหมดนะครับชีวิตเป็นยังไง เราไม่มีที่ยืนในสังคม สังคมไม่ได้ให้เกียรติเราเพราะฉะนั้นเขาจึงสำนึกถึงความว่างเปล่าในชีวิตการไม่มีพระเจ้า เป็นแบบนี้ มันเป็นความทุกข์ใจ มันเป็นความตกต่ำมันเป็นการที่ชีวิตอยู่ในบาปแล้วก็วนเวียนอยู่แบบนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ พ่อชื่นชม คนบาปแล้วก็ลูกคนเล็กหรือว่าชื่นชมคนที่มาวัดมาสารภาพบาปก็คือว่าเขาสำนึกถึงบาปที่เขาทำผิดต่อพระเจ้านะครับก็คือทำผิดต่อสวรรค์และทำผิดต่อคุณพ่อนั่นก็คือว่าทำผิดต่อเพื่อนมนุษย์เพราะฉะนั้นอยากกลับไปหาพ่อ อยากกลับไปขอโทษพ่อ และอยากไปขอโทษพระเจ้าด้วยและตรงนี้เองที่พ่อจึงรู้สึกว่า ความรู้สึกผิด ความรู้สึกในแง่ลบความรู้สึกที่ว่าเราบกพร่องไป นะครับจึงเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับสำหรับลูกคนเล็ก ที่เขาสามารถแก้ไข และก็ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแต่ตรงกันข้ามลูกคนโตกลับเก็บความรู้สึกที่แย่ๆไว้กับตัวเองและไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงนะครับสิ่งที่พ่อชื่นชมลูกคนเล็กนะครับก็มีที่พี่น้องเห็นได้ชัดมี3อย่างด้วยกันมี3ขั้นตอนอันที่1ก็คือว่าเขามีความตั้งใจ นะครับว่าเขาจะลุกขึ้นและกลับไปหาพ่อ และจะพูดกับพ่อว่าลูกได้ทำผิดต่อสวรรค์ และต่อคุณพ่อนะครับอันนี้ประการที่1ที่เขาสำนึกประการที่2ก็คือว่าลูกไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนี้อีกต่อไป นะครับลูกไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนี้อีกต่อไป ถ้าพี่น้องไม่เข้าวัด3 ปี 5 ปี 7 ปี 10 ปี พี่น้องอยากอยู่สภาพแบบนี้ต่อไปหรือไม่ในขณะที่เราไม่มีสันติสุขในจิตใจ ก็คิดว่าเราเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าหลายคนก็รู้สึกเฉยๆนะครับหลายคนรู้สึกเฉยๆไม่ได้แค่บาปหลายปีไม่ได้รับศีลหลายปีไม่ได้เข้าวัดหลายปีวันวันหนึ่งก็มีธุระวุ่นวายต่างๆกิจกรรมเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์เรื่องของตัวเองไม่มีเรื่องของพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง ลูก คนนี้นะครับไม่อยากอยู่ในสภาพที่แย่ๆอยากมีสภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ อีกอันหนึ่งก็คือว่าเขาได้วางแผนว่าจะกลับไปหาพ่อจะไปพูดกับพ่อแบบนี้แบบนี้ ประการที่สามก็คือว่าเมื่อเขากลับไปหาพ่อเขาได้พูดเหมือนกับที่เขาวางแผนไว้เลยนะครับเป๊ะเลยนะครับว่าคุณพ่อลูกได้ทำผิดต่อสวรรค์และต่อคุณพ่อ นะครับขอโทษพ่อและก็ขอโทษพระเจ้า หลายคนตั้งใจที่จะทำดีหลายคนตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองแต่ก็เป็นเพียงฝันเหมือนกันแต่ว่าลูกคนเล็กหรือว่าคนบาปหญิงโสเภณีคนเก็บภาษีพวกคนเหล่านี้ตั้งใจ และเขาทำได้สำเร็จนั่นตรงนี้เองที่พ่อคิดว่า ชีวิตของเรา ถ้าหากว่าเรามีมโนธรรมที่ดีและมโนธรรมตักเตือนเราว่าอะไรที่ดีทำต่อไป อะไรที่ไม่ดีเราควรจะแก้ไข เราต้องเชื่อฟัง มโนธรรมของตัวเราเองหรือถ้าเกิดมโนธรรมของเราไม่ชัดเราขอพระเจ้า สวดภาวนาขอพระเจ้าช่วยให้เราสามารถที่จะ แก้ไข สามารถที่จะมองเห็น ความไม่ดีของเรานะครับหญิงโสเภณีคนบาปแล้วก็คนเก็บภาษี นะครับมีอารมณ์ความรู้สึกที่ผิดแล้วก็เข้ามาฟังพระวาจาของพระเจ้าเพื่อการกลับใจ นะครับในขณะที่พี่ชายคนโต คนเก็บภาษีขอโทษฟาริสีและธรรมจารย์เก็บความรู้สึกนะครับขุ่นข้องหมองใจ ไว้ตลอดชีวิตนะครับตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้น คนที่มีปัญหานะครับแต่ไม่อยากแก้ปัญหาแต่กลับไปมองปัญหาคนอื่นคนนี้มีปัญหาคนนั้นมีปัญหาคนนี้ต้องปรับปรุงคนนี้ต้องแก้ไขและอื่นๆแต่ในขณะที่เขาไม่มองตัวเองว่าเขาเองมีปัญหาที่อยู่ในใจมากมายนะครับพี่น้องที่รักเรามนุษย์เป็นคนที่ไม่สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงเสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เทศสอนเราเพื่อให้เราเปลี่ยนแปลงแก้ไข พระองค์เป็นหนทางความจริงและชีวิตเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จมาสอนพระองค์สอนทั้งคนดีและคนไม่ดี คนที่ ฟังพระวาจาของพระเจ้าทำให้ตัวเองดียิ่งขึ้น คนที่อยู่นอกลู่นอกทางมาฟังพระเจ้ากลับใจมาเป็นคนดี นี่คือชีวิตที่ควรเป็นนะครับเช่นลูกคนเล็กนะครับเช่นโสเภณี เช่นคนบาปทั้งหลายคนเก็บภาษีแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราดีแล้วนะครับที่พ่อเคยใช้ บ่อยๆนะครับว่า ต่อหน้าพระเจ้า เราจะบอกว่าผมชื่อมิสเตอร์ดีพร้อมนะครับนางสาวดีพร้อมหรือว่านายบริสุทธิ์นามสกุลผุดผ่องหรือว่าต่อหน้าพระเจ้าเราจะบอกพระเจ้าว่าลูกได้ทำผิดต่อพระเจ้า และต่อสวรรค์ ลูกขอคืนดีกับ พระเจ้า ขอพระองค์ได้ทรงช่วยลูกให้เปลี่ยนแปลงความประพฤติให้กลับมามีชีวิตพระหฤทัยศรัทธามีชีวิตกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งและชีวิตของลูกจิตใจของลูกจะมีสันติสุขขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน